สวัสดีครับ วันนี้ AEY นะครับ พาทุกท่านมาดูขบวนการในการตรวจสอบรถ Premium Used Car หรือรถมือ 2 ทุกคันที่เข้าในโครงการ Win-Win-Win กับ Aey Auto Import นะครับ วันนี้เราได้ Porsche นะครับ คันนี้เป็น Carrera 4S 992 นะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ ซึ่งสภาพใหม่มาก ป้ายแดงมาก แต่ด้วยมาตรการของเรานะครับ ในการตรวจสอบรถนะครับ ไม่ว่ารถจะสภาพเก่าหรือใหม่ทุกคันนะครับ เข้ามาจะต้องผ่านการตรวจสอบ ทั้งตัวบอดี้ตัวถังช่วงล่าง เครื่องยนต์ รวมแม้กระทั่งระบบไฟฟ้า แบบ 100% เพื่อให้มั่นใจ กับลูกค้าที่นำไปใช้ต่อไปนะครับที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็น ช่างในส่วนที่ดูแลตัวถังนะฮะ และก็จะมีช่างในส่วนที่กำลังตรวจสอบเกี่ยวกับ เรื่องของ ล้อนะครับ ยางนะครับล้อยางพวกนี้เราก็ต้องดูว่าสภาพเป็นยังไงด้วยนะครับ พร้อมใช้งานไหมนะครับ ส่วนด้านท้ายนะฮะตรงนี้ก็คือการตรวจสอบนะครับ หลักๆเนี่ยฮะ อย่างพวกน็อตต่างๆ อะไรพวกนี้เราก็ต้องดูรายละเอียดนะครับ อันนี้คือ ในเรื่องของการตรวจสอบจากสิ่งที่เราเห็นและจับต้องได้นะครับ แต่ในทางเดียวกันนะครับ เราก็มีการตรวจสอบโดยการใช้กรมธรรม์ประกันภัยนะครับ เช็คประวัติข้อมูลการเคลมรถทุกคันที่เข้าในโครงการ Win-Win-Win กับ Aey Auto Import ครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในการตรวจสอบช่วงล่างครับ หลังจากที่เราตรวจบอดี้ตัวถังด้านภายนอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรวจประวัตินะครับของ ประกันชั้นหนึ่งของรถคันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนในการตรวจสอบช่วงล่างนะครับ แล้วก็เรื่องของยาง ต่างๆนะครับ นี่ฮะช่างกำลังตรวจสอบกันเลย ขั้นตอนนี้นะฮะช่างก็กำลังตรวจสอบเรื่องของจุดยึดต่างๆ ของช่วงล่าง นะครับ ไม่ว่ารถจะปีใหม่ปีเก่านะครับ ขั้นตอนในการตรวจสอบเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สำคัญคือเห็นไหมฮะมีการตรวจสอบเรื่องของยางนะครับ เพราะว่าถ้ารถจอดอยู่ข้างนอกอ่ะเราไม่รู้เลยว่ายางอ่ะมันมีกินในอ่ะขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็มีการตรวจสอบเรื่องของยางรถยนต์นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ช่างอีกคนก็กำลังตรวจสอบเรื่องของรอยซึมรอยรั่วต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าคาเรล่าเนี่ยมันจะเป็นเครื่องวางท้าย ดังนั้นเนี่ย จำเป็นมากๆเลยในการที่จะต้องตรวจสอบหารอยรั่วรอยซึมต่างๆนะครับ เราไม่สนใจนะครับว่ารถจะวิ่งมา 5,000 โล 3,000 โล หรือว่า 1,000 โล หรือว่า 10,000 โล 20,000 โลนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราทำตามขั้นตอนนะครับ ในการตรวจสอบ ด้วยเหตุผลข้อเดียวเลยคือต้องได้รถที่มีคุณภาพในการที่ ไปสู่ลูกค้าครับ อีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็การตรวจสอบ fault code ต่างๆ ของตัวรถยนต์นะครับ สาเหตุที่ต้องเจาะลึกละเอียดในการตรวจสอบขณะนี้เหตุผลเพราะว่ารถแบบนี้เราไม่สามารถดูได้แค่ภายนอกและก็ช่วงล่างอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ช่างคนแรกนะฮะก็ทำการตรวจสอบในเกี่ยวกับเรื่องของตัวแบตเตอรี่สำคัญเลยคือแบตเตอรี่ของตัว Porsche นะครับตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมานะครับจะเป็นแบตเตอรี่ที่เรียกว่าลิเธียมไอออนดังนั้นการตรวจสอบเรื่อง voltage ของแบตเตอรี่ก็สำคัญนะครับ อันนี้ก็ทำการตรวจสอบ เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือพิเศษนะครับ ของเราเนี่ยทาง AEY เราเนี่ยมีเครื่องมือพิเศษที่เรียกว่า PV3 นะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำการตรวจสอบนะครับกับรถ Porsche นะครับว่ามี fault code อะไรไหมนะครับ และสำคัญมาก ๆ เลยก็คือดูเรื่องของ ค่าต่างๆนะครับที่เป็นค่าที่สำคัญด้วยนะครับ เอาละครับทุกอย่างในการตรวจสอบก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ กับเจ้า Carrera 4S สีเคยอนคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ขั้นตอนทั้งหมดที่เห็นนะครับ คือการคัดคุณภาพของรถในโครงการ Win-Win-Win กับ Aey Auto Import ดังนั้นเนี่ย เลือกรถคุณภาพนะครับ เลือก Aey Auto Import ครับผมนะครับ และติดตามกันให้ดีๆนะกับคันนี้นะครับ พร้อมส่งมอบครับ สวัสดีครับ